สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้วนะจ๊ะ มา ขยับร่างกายเรียกความสนุกสนานเบิกบานให้แก่ตัวเองด้วย อรรถเป็นเลยนี่ คิดดีทำดีได้มีบุญวาสนา อ้าว จักรวาลจัดสรรค่ะ <laughs> อ่า จักรวาลจัดสรร จักรวาลจัดสรร
ทั้งรวยผลที่ตามมา
อะไรเกิดขึ้นดีเสมอนะ เออ
จักรวาล
ทำให้ฉันนั้นได้มา คิดปรารถนาสิ่งใดก็ได้พัน
ทั้งรวยเป็นได้ดังฝัน
ทุกคำอธิษฐานฝันก็เลยเป็นจริง
ตายไม่กลัว
กลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง
จริงไม่กลัว
กลัวไม่จริงกลัวอดตายเพราะว่าอายทำกิน
สวยเลิศ
Alert alert ชีวิตก็เลยบังเกิดดูดีดูดี อ้าว ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาเจอทิพย์นะคะ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือย้อนหลังเนาะ ช่วยทิพย์กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ อย่าหวง อย่าหวงนะคะ ในเมื่อวันนี้นะคะ เราลุกขึ้นมาในการสร้างตัวตนแน่นอนสิ่งที่เราจะต้องทำเฮ้ยเราต้องให้ก่อนนะคะนะ อ่า ให้ความสุขให้ความเบิกบานนะคะ ให้ความรู้ ให้รอยยิ้มดีๆ อ่า เราต้องแชร์แบ่งปันด้วยนะคะ มีสิ่งดีๆ เราต้องแบ่งปันค่ะ
ตาย
ไม่กลัว กลัวจะอดตายก็เลยต้องทำทุกสิ่ง
จริงไม่กลัว
กลัวไม่จริง กลัวอดตาย เพราะว่าอายทำกิน
สวยเลิศเชิดอันเลิศอันเลิศชีวิตก็เลยบังเกิดดูดีดูดี
กฎจักรวาลทำให้มีวันนี้ สิ่งดีๆเข้ามามีต่อใจ
สวยเลิศเชิดอันเลิศอันเลิศอะไรจะเกิดไม่เคยหวั่นไหว พรสวรรค์ที่ฉันสั่งเองได้
เพราะฉันเชื่อใน
จักรวาลสวยเลิศเชิดอันเลิศ
อ้าว ไม่ว่าวันนี้จะทำอะไรนะคะ ลุกขึ้นมาใช้ความสุขในการนำหน้านะ เออ ไม่ต้องสนไม่ต้องแคร์ใครนะคะ เพราะวันนี้สิ่งที่เรากำลังทำนี้เราทำเพื่อชีวิตของเราไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตใคร แต่อย่าให้คำพูดของใครหรือความคิดของใครเข้ามาอยู่ในเส้นทางของเราเด็ดขาด ถ้าคุณอนุญาตนั่นคือคุณ ยอมให้เขามาบงการชีวิตของคุณนะคะ อ่า หนึ่งเพลงหนึ่งเพลง สวัสดีค่ะทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะวันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะพร้อมสาระความรู้ดีๆที่ตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะคะที่ต้องบอกก่อนเนาะอ่าทิพย์ไม่ได้จบเยอะนะคะเป็นคนที่ไม่ได้จบสูงอ่าเป็นแค่จบแค่มหกนะคะจบเรียนจบแค่มหกสิ่งที่ทิพย์เอามาแบ่งปันนี้เออบางคนแบบคือคุณไม่ต้องคาดหวัง <laughs> นะคุณไม่ต้องคาดหวังอะไรที่เป็นวิชาการคุณไม่ต้องคาดหวังเว้ยมันจะต้องเลอเลิศนะคะนะเพราะอะไรเพราะสิ่งที่นำมาแบ่งปันกันนี้เราไปเรียนรู้เราไปได้ยินเราไปพบไปเห็นมามันเป็นสิ่งดีๆเราคิดว่ามันมีประโยชน์เราก็เอาออกมาแบ่งปันกันนะคะอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับของออนไลน์บ้างล่ะเออทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะหรือว่าพวกเป็นแง่คิดข้อคิดดีๆที่เราเจอแล้วเราเอามาแบ่งปันกันนะคะวันนี้การแบ่งปันนะคะมันไม่จำเป็นเจาะจงว่าเฮ้ยคนแบ่งปันเนี่ยจะต้องเป็นคนที่จบปริญญาคนต้องมีความรู้เป็นโค้ชเป็นครูสูงๆไม่เกี่ยวแต่ถ้าเป็นได้ก็โอเคคุณก็จะดูมีภาษีนะแต่เราในฐานะที่เป็นคนที่เลือกฟังค่ะคนส่วนใหญ่จะเลือกฟังเฉพาะว่าสิ่งนั้นเขาได้อะไรถ้าเกิดไม่ได้เกิดประโยชน์เออต่อให้คนจบปริญญามาพูดอะไรแต่ที่มันไม่ได้มีประโยชน์ในสิ่งที่เขาอยากจะได้จริงๆมันก็คือไร้ประโยชน์เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนาะสิ่งที่ทิพย์นำมาแบ่งปันนี้มันอาจจะไปทำให้ใครบางคนเออได้ข้อคิดดีๆหรือว่าใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่นำมาแบ่งปันเนี้ยบางทีเขาติดอะไรพอมาฟังทิพย์พอได้แบบว่ารับฟังเรื่องราวบางอย่างมันอาจจะทำให้เขาปลดล็อกก็ได้นะคะเห็นไหมเนี่ยมันก็คือประโยชน์ประโยชน์ที่คนแต่ละคนจะได้มันจะไม่เหมือนกันนะคะเหมือนกับเพื่อนๆเหมือนกันถ้าวันนี้ใครที่ลุกขึ้นมาทำนะคะเกี่ยวกับโลกออนไลน์เนาะวันนี้เราต้องทำใจเขาเรียกอะไรเราต้องเข้าใจ ในข้อนี้ด้วยเหมือนกันว่าสิ่งที่เรานำมาแบ่งปันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนทุกคนแต่มันจะมีเฉพาะบางคนเท่านั้นที่เขาได้ประโยชน์นะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังลุกขึ้นมาทำคุณอย่าคิดเยอะค่ะสิ่งที่คุณรู้บางคนเขาอาจจะไม่รู้สิ่งที่คุณเก่งบางคนเขาอาจจะไม่เคยพบเห็นเลยก็ได้แต่คุณนำความรู้เหล่านั้นออกมาแบ่งปันค่ะนั่นคือสิ่งที่คุณตั้งใจเอามาให้นะคะวันนี้บอกแล้วคนที่เขามาดูคุณเขาได้อะไรเขาก็จะดูถ้าเขาไม่ได้เขาก็แค่ออกเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรมันเป็นธรรมชาติของคนคนจะดูเฉพาะสิ่งที่ตัวเองสนใจอะไรไม่ได้สนใจก็ปล่อยเขาไปนะเพราะฉะนั้นนะคะลองลุกขึ้นมาทำดูนะถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาในโลกออนไลน์คุณจงใช้สิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์นะวันนี้เราทำไปเลยอย่าเพิ่งหวังผลนะคะทำทำทำไปก่อนอย่าเพิ่งหวังผลมันลองทำให้เยอะที่สุดก่อนนะคะค่อยตัดสินว่าสิ่งนี้มันเหมาะกับหรือไม่เหมาะกับคุณทำได้ไม่ได้คือให้ให้ให้การลงมือทำเนี่ยมันมากพอก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนาะออนไลน์ทุกคนสามารถทำได้ทุกคนสามารถออกมาแบ่งปันได้อย่าคิดเยอะว่าวันนี้จบอะไรนะ จบแค่บางคนจบมสาม บางคนไม่จบมสามเลยก็ได้ไม่เกี่ยวค่ะเพราะทุกๆคนจะมีประสบการณ์ชีวิตนะคะที่แบบว่ามันหลากหลาย การทำเป็นความเก่งแต่ละอย่างคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะคะไม่ไม่เกี่ยวค่ะว่าวันนี้คนคนที่จะมาสอนคุณน่ะบางครั้งบางคนเก่งแค่ในตำราในขณะที่คนบางคนน่ะเขาฟันฝ่าชีวิตมาจริงๆเขามีประสบการณ์ชีวิตมาจริงๆนะคุณแรกคุณก็สามารถที่จะเลือกดูได้ว่าคุณชอบแนวไหนเออถ้าชอบวิชาการแต่เขาไม่ได้มารู้ลึกซึ้งเอาคุณอยากฟังคุณฟังไปหรือบางคนที่เฮ้ยเขาลุยมาจริงเขาไม่ได้พูดอะไรเป็นวิชาการเลยแต่นั่นมันคือชีวิตจริงๆที่เขาร้อยเรียงออกมาแล้วเอามาเล่าให้กับคุณฟังนะคะมันมันเรียกอะไรมันอยู่ที่มุมมองคนว่าคุณสนใจด้านไหนนะคะโอเคนะคะนะวันนี้ทิพย์มีอะไรมาฝากนะเออทิพย์มีอะไรมาฝากนะคะวันนี้ทิพย์เป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบว่า ผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์นะคะผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์นะคะเพราะอะไรเพราะทิพย์มองว่าเฮ้ยออนไลน์อ่ะ สามารถทำควบคู่กันได้ทุกงานโดยที่ทิพย์เนี่ยไม่ต้องลงทุนในการมีหน้าร้านไม่ต้องลงทุนที่จะแบบไปจ้างพนักงานเนาะไม่ต้องแบบมีออฟฟิศอะไรเลยแต่ใช้สื่อโซเชียลที่ทิพย์มีนี้ในการลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างในโลกออนไลน์ให้มันเกิดเป็นมูลค่านะคะแต่บางคนมีอยู่เฉยๆแต่ไม่ได้ทำอะไรแต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สั่งของออนไลน์คุณลองพลิกนะลองพลิกความคิดคุณดูซิว่าวันนี้ทำไมไม่ลองใช้สิ่งเหล่านี้ในการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเองบ้างนะถ้าเกิดวันนี้คุณบอกว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการรายได้ต้องการช่องทางในการที่ไหลของเงินเพิ่มนะคะมันดีกว่าการที่เราจะมีรายได้ด้านเดียวแน่ๆเพราะทิพย์เป็นคนหนึ่งที่อ่ะเมื่อก่อนเนาะทิพย์เคยทำงานเป็นสาวโรงงานมาถึงสิบเก้าปีในวันที่เราเปลี่ยนอาชีพมาเป็นช่างตัดผมชายไปได้แค่หกเดือนโควิดมาโอ้โหมันชีวิตมันก็ระส่ำระสายอยู่เหมือนกันเพราะอะไรคะเพราะรายได้ทิพย์มีอยู่แค่ทางเดียวแต่ว่ามันก็โชคดีมันทำให้ทิพย์เริ่มปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการที่จะพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีประสบการณ์ที่ไม่ได้เป็นไม่ได้รู้อะไรเลยแต่ลองเข้ามาทำก่อนนะคะลองเข้ามาทำก่อนอย่าคิดนะอย่าคิดอะไรล่วงหน้าเพราะความคิดมันคือสิ่งที่น่ากลัวมากนะเหมือนอย่างวันนี้ที่ทิพย์ขึ้นหัวข้อไปว่าเสียงในหัวเนี่ยแหละเป็นตัวที่ฉุดรั้งให้เราเนี่ยไม่สำเร็จสักทีนะเสียงในหัวที่ว่านี้บางคนเรียกว่าเสียงเล็กๆนะเสียงเล็กๆในหัวนี้ที่มันจะนำพาให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่สามารถที่ทำให้เราเนี่ยลงมือทำอะไรได้เพราะอะไรคะถ้าวันนี้ ในสิ่งที่ทิพย์เจออยู่เนาะในสิ่งที่ทิพย์เจออยู่ถ้าทิพย์มาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ทิพย์มึงจบแค่มหกเองมึงจะทำได้เหรอวะเฮ้ยทิพย์มึงไม่มีประสบการณ์เลยนะกับโลกออนไลน์มึงจะทำได้เหรอโหทิพย์สื่อโซเชียลมึงก็เล่นไม่เป็นแล้วมึงจะมาทำได้เหรอว่าทิพย์มึงจะทันคนอื่นเขาเหรอเออมึงจะไปแข่งกับเขาได้เหรอทิพย์เนี่ยคือเสียงเล็กๆค่ะ ว่าวันนี้คุณสนใจเสียงเล็กๆเหล่านี้ในหัวคุณไหม ถ้าคุณนะคะเขาเรียกอะไรถ้าเกิดคุณเอาชนะเสียงเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้ค่ะนะคุณก็จะเป็นคนที่ไม่เรียนรู้ไม่ลงมือทำไม่มีความอดทนกับสิ่งที่คุณจะลงมือทำเลยถามว่าอยากได้รายได้ไหมอยากได้ค่ะนะแต่เพราะไอ้เสียงเล็กๆนี่แหละพอจะลงทำลงมือทำว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเรียนเลยนะเอาไว้ก่อนเออไปผ่อนคลายก่อนนะเออไปหาความบันเทิงให้แบบเอ้ยมันสบายอารมณ์ก่อนแล้วค่อยเรียนก็ได้เดี๋ยวค่อยเรียนอ่าลงมือทำก็ได้ เห็นไหมถ้าวันนี้คุณยอมเขาเรียกนะยอมให้เสียงเล็กๆตรงเนี้ยมามีอิทธิพลกับคุณนั้นแบบปุ๊บขึ้นมานะคุณจะไม่ทำอะไรเลยแล้วคุณก็จะแบบเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนก็ได้ประมาณอย่างเงี้ยนะวันนี้เสียงเล็กในหัวมันเป็นตัวฉุดรั้งที่แบบมันโคตรอันตรายอะแค่เขาเรียกอะไรเสียงคนรอบข้างเสียงอ่าเสียงนกเสียงการอบข้างที่คุณได้ยินเนาะมันก็ทำให้คุณบั่นทอนความรู้สึกไปแล้วหนึ่งขั้นแหละอ่ะพอดีไอเสียงในหัวของคุณเองเนาะที่แบบในหัวของเราเนาะมันจะมีด้านดีกับด้านไม่ดีอ่ะด้านดีก็จะแบบพูดสนับสนุนว่าเฮ้ยคุณแกทำได้แกทำได้แกทำได้ส่วนไอ้ด้านไม่ดีเป็นไงเฮ้ยมึงอย่าเลยมึงเชื่อกูนะทำไปมึงก็ไม่เรียกอะไรทำไปก็เจ๊งเออทำไปก็ไม่มีกำไรหรอกกูทำไปมึงก็ขาดทุนเฮ้ยมึงเชื่อกูมึงทำไม่ได้หรอกมึงจบมันน้อยมึงจะไปสู้ใครเขาได้เห็นไหม และคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฝั่งของด้านไม่ดีเยอะมากค่ะนะคิดแต่สิ่งไม่ดีคิดแต่สิ่งร้ายๆคิดล่วงหน้าไปก่อนทั้งๆที่บางเหตุการณ์ยังไม่ได้เกิดด้วยซ้ำยังไม่ได้ลองเรียนรู้ยังไม่ได้ลงมือทำเลยแต่บอกว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งเหมือนเขาฉันทำไม่ได้หรอกเพราะฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยแต่คุณอย่าลืมนะคะว่าความรู้บนโลกใบนี้มันเยอะมากนะมีให้คุณทุกสาขาแต่อยู่แค่ว่าวันนี้คุณเองนั่นแหละ เรียนรู้มันไหม คุณลองลองแบบถ้าเกิดคุณสนใจในเรื่องออนไลน์จริงๆอ่ะวันนี้อย่าเพิ่งพูดว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้ฉันไม่เก่งฉันไม่เป็นฉันไม่มีประสบการณ์ไม่มีใครเก่งจากท้องพ่อท้องแม่ค่ะแต่เราต้องเรียนรู้คุณจะต้องข่มไอ้เสียงเล็กๆเหล่านี้ให้ได้เมื่อมันผุดขึ้นมานะคุณบอกมาเลยมึงหยุดนะมึงมึงหยุดไม่ต้องคิดแทนเดี๋ยวกูทำเองเออนี่มันชีวิตกูเดี๋ยวกูจัดการนะบอกมาเลยว่าเฮ้ยขอบคุณนะแต่ไม่ต้องมายุ่ง เดี๋ยวทำเอง ให้คุณพูดแบบนี้กับตัวเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเกิดเสียงที่มันแบบเข้ามาทำให้คุณแบบเขาเรียกอะไรทำให้เรารู้สึกว่า ไม่โอเคอะนะนั่นคือเสียงลบๆนะเสียงลบๆด้านลบที่มันเป็นมันเป็นความคิดที่ไม่ดีเมื่อคุณคิดบ่อยๆบ่อยๆนะมันจะทำให้คุณไม่ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยแหละจึงเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมวันนี้หลายๆคนถึงไม่ประสบความสำเร็จ ไม่สามารถที่จะแบบไปถึงฝั่งฝันได้ไม่ถึงไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้บางทีเขาเรียกอะไรอะ พอจะลงมือทำ เอ๊ะกูทำสำเร็จไหมเนาะจะทำได้ปะวะโหลงทุนไปเยอะเลยเนี่ย จะขาดทุนไหมวะโหตั้งร้านขนาดนี้ นะวันนี้กูจะขายได้ไหมเนี่ยเออเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะที่คุณคิดแบบเวลาเพ้อเพ้อที่มันผุดขึ้นมาในสมองของคุณนั่นแหละคือเสียงเล็กๆที่คุณน่ะ สร้างขึ้นมาเอง คนส่วนใหญ่นะคะที่คิดบ่อยเพราะอะไรเพราะปกติแล้วคนเรามันคิด ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เรื่อง หกหมื่น เรื่องต่อวันเออเริ่มเหนื่อย <laughs> นะ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เรื่องต่อวันอยู่แล้วเพราะจิตมนุษย์มันแวบมาแวบไปมันไว เพราะฉะนั้นเราต้องฝึก ยิ่งยิ่งยิ่งเขาเรียกอะไรฝึกในการนั่งสมาธิด้วยจะดีมาก เป็นการทำให้เราจับจิตได้ไว แต่ถ้าไม่ฝึกเลยนะคะ เราจะเป็นคนคิดเยอะเห็นอะไรก็คิดแวบคิดมาคิดไปนะ มันเลยทำให้เราเนี่ยคิดไปแต่ด้านลบๆเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้เมื่อเช้านี้เนาะเออทิพย์ก็ได้ไปเปิดฟังโค้ชครูเนาะที่เขาออกมาบอกเนาะว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณนะจะสยบมันแน่นอนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ผุดขึ้นมาปุ๊บมึงหยุดเลยอ่ามึงหยุดเลยขอบคุณนะ เออขอบคุณนะที่พูดให้ได้ยินแต่ไม่ต้อง เดี๋ยวกูจัดการเอง <laughs> อยู่เฉยๆอย่างนั้นเลยลูกนะอยู่เฉยๆเลยไม่ต้องคิดอะไรแล้วเออไม่ต้องทำอะไรแล้วเดี๋ยวแม่จัดการเองลูก <laughs> นะคำพูดอะไรก็ได้ที่คุณตอกย้ำนะคะเอาที่คุณสะดวกเออเอาที่คุณแบบพูดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหยุดเออ shut up อ่าบางคนนะเออมึงหุบปากไปเลยนะอะไรก็ได้ค่ะที่คุณแล้วให้คุณตอกย้ำนะตอกย้ำคำพูดบวกๆไม่ต้อง กูเก่งกูทำได้มึงเชื่อกูแค่นี้กูจัดการได้เอออย่างเงี้ยพูดกับมันเพราะอะไรเพราะบอกแล้วเสียงเหล่านี้จะเป็นตัวฉุดรั้งเราไม่ให้เราลงมือทำอะไรไม่ให้เราเรียนรู้อะไรนะคะคุณจงจับสติคุณให้ดีๆว่าณเวลาเผลอๆที่คุณคิดออกมาคุณคิดอะไร สิ่งนั้นนำพาชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จไหมแต่คนที่คือแบบเขาเรียกอะไรคนที่มีเหมือนพวกเขาเรียกอะไรจิตแข็งๆอ่ะเออคือคนที่ประสบความสำเร็จมากๆอ่ะคนเหล่านี้เขาจะมีจิตที่แข็งมากเขาจะไม่ปล่อยให้ความคิดเล็กๆเล็กๆในหัวของเขาเนี่ยแวบมาเลยเขาจะไม่มีแม้แต่เรียกอะไรนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลย เออ จะสำเร็จปะวะ เฮ้ยฉันทำไม่ได้คนสำเร็จไม่มีความคิดเหล่านี้เลยนะคะเนี่ยแหละคือความต่างของเรากับเขาว่าทำไมวันนี้เรายังไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถึงเขา เพราะคนที่ประสบความสำเร็จในหัวเขาอะไรก็รู้สึกเป็นไปได้หมดเลยนะอะไรก็รู้สึกเป็นไปได้เขามีพลังเขามีวิธีการที่จะจัดการสิ่งเหล่านี้แต่โดยคนทั่วไปส่วนใหญ่จะไม่รู้วิธีในการจัดการกับเสียงเล็กๆในหัวของตัวเองก็เลยปล่อยให้มันสำแดงเดชอยู่เรื่อยๆก็เลยปล่อยให้มันนะคะพูดบอกอยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็ฟังมันด้วยสิเนาะแล้วคนส่วนใหญ่ก็ฟังมันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ลองลองสำรวจตัวเองดูซิว่าเวลาแบบเผลอๆคุณคิดอะไรถ้าเป็นด้านไม่ดีคุณรีบบอกมันเลยนะเออให้มึงหยุดเลยไม่ต้องเออเดี๋ยวจัดการเองขอบคุณนะที่มาพูดให้ได้ยินอ่ะ ไปเลยลูกจะไปไหนก็ไปนะเออไม่ต้องเดี๋ยวแม่จัดการเองนะ อันนี้คุณต้องฝึกเองนะคะคุณต้องฝึกเองในการที่คุณเนี่ย จะเขาเรียกอะไรดีอะ กดอะ กดไอ้ความคิดลบๆอะให้มันลงนะคะแล้วเติมพลังงานบวกๆให้กับตัวเองลองเติมเติมความคิดดีๆความรู้สึกดีๆด้านดีอะให้มันแบบว่าตีตื้นขึ้นมาโดยการพูดชมตัวเองนะใส่พลังงานให้กับตัวเอง พูดด้านดีให้กับตัวเองเยอะๆ นั่นจะทำให้คุณอะเขาเรียกอะไรสามารถแบบกบเสียงเล็กๆในหัวด้านลบๆให้กับคุณได้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ เทคนิคดีๆที่ทิพย์ไปเจอมาแล้วก็เลยเอามาฝากกัน เพราะทิพย์เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นะคะ ยังปล่อยให้เสียงเล็กๆนี้มามีอิทธิพลนะคะ มากกว่าความคิดด้านดี ความรู้สึกด้านดี เพราะฉะนั้นวันนี้นะสิ่งที่ทิพย์เอามาฝากกันนี้ลองเอากลับไปทำดูนะคะ ลองเอากลับไปทำดู ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ อยากจะประสบความสำเร็จไวนะคะ เทคนิคดีๆแบบนี้เราไปฟังเราไปได้ฟังได้รู้ได้เห็นมา เราก็เลยเอามาฝากกันนะคะ ลองเอาไปทำดูเนาะมันไม่ได้เสียหลาย เพราะทิพย์ไม่ได้ให้คุณอะไปออกไปยืนพูดกลางตลาดเออไม่ได้ออกไปยืนพูดแบบกลางที่สาธารณะ แต่แค่เมื่อไหร่ก็ตามมีความคิดลบๆ ความรู้สึกลบๆ มันผุดขึ้นมา คุณรีบบอกมันเลยว่ามึงหยุดอ่ามึงหยุดนะอยู่ตรงนั้นเลยขอบคุณนะที่ที่แบบว่าออกความคิดเห็นนี้มาแต่ไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการเองเพราะนี่มันคือชีวิตฉันเว้ยเออฉันเก่งฉันทำได้อยู่แล้วจิ๊บจิ๊บแค่นี้สบายมากฉันทำได้นะอะไรก็ได้ตอกย้ำด้านดีให้ให้กับตัวเองไปจับจิตให้ได้ค่ะจับความรู้สึกให้ได้ค่ะว่าคุณรู้สึกอะไรณตอนนั้นนะคะนะโอเคอันนี้เป็นเทคนิคดีๆที่ทิพย์ตั้งใจเอามาฝากกันเนาะและทิพย์ก็คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะจะลองเอาไปใช้แล้วเอาลองไปทำกันดูนะคะนะโอเควันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะแล้วโอกาสหน้าทิพย์จะนำนะสิ่งดีๆเหล่านี้เอามาฝากกันอีกนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับข้อคิดดีๆวิธีการดีๆนะคะนะเราไปเจอเจออะไรดีๆเราจะเอามาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ